พี่น้องพี่น้องลางแรกพี่น้อง เพิ่งใส่เบ็ดได้สองลางพี่น้องนี่นี่มาดูนี่ คือติงยุบยุบยุบเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ลงดูอยู่บ่นอบัดนี้นอ อยู่บ่นออยู่บ่นอพี่น้อง นี่ไงพี่น้องหนึ่งแต้ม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 พี่น้อง หลังแรกเลยพี่น้องเอ้ย มัน เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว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 พี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วนี่ไง มันมันหนึ่งแต้มพี่น้อง หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มมันมันนี่มัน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  เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วมันเด้อครูโรยสารไทบ้านสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมชนครับผม วันนี้วันเสาร์พี่น้องสิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดเด้อพี่น้อง อ่าในช่วงตอนกลางวันพี่น้องฝนตกลิ้นเลยไปปล่อยพี่น้องเนี่ย อากาศดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ นี่พี่น้องเบ็ดห้าสิบล้านนะครับเนาะ อ่ามาลุ้นมาเชียร์กันนะครับเหยื่อที่ใส่พอนี่พี่น้องเดี๋ยวจะมาให้เบิ่งเด้อ เหยื่อที่เขาใส่วันนี้พี่น้อง เป็นเหยื่อจิ้งหรีดพี่น้องเนี่ย โอ้ได้จิ้งหรีดมาใหม่พี่น้องเอ้ยผม จิ้งหรีดจิ้งหรีดนะครับนะ เป็นเหยื่อมีชีวิตพี่น้องสิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดเนาะนะครับส่วนนี้บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้องผมอากาศดีขนาดเลยฝนตกดินปล่อยๆนะครับใส่เบ็ดนอนนาพี่น้องมานี่ เอามาลุ้นมาเชียร์กันนะพี่น้องเด้อสิเป็นจังไดเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณโรด้วยนะครับ ครับพี่น้อง สิมาแนะนำนะครับวิธีนะครับในการปักเหยื่อจิ้งหรีดทำยังไงพี่น้อง นะ วิธีปักนะพี่น้อง จิ้งหรีดช่วงนี้นะครับอ่าคุณโรซื้อมานะครับในราคากิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง เนี่ยจิ้งหรีดนะครับเนาะ ไข่หลายหลายพี่น้องเออเป็นตาสีดายเด้ <laughs> เอาบ่เป็นหยังนะครับเพื่อความสุขนะครับนะ เออบางคนว่าเออซื้อจิ้งหรีดมามากินดีกว่ามั้งคุณโลเนาะ แต่ว่ามันความสุขพี่น้องเอออย่าพาพี่น้องมาเยี่ยมชมทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละ บรรยากาศช่วงนี้เกาะตรงคอมันพี่น้องเด้อเนี่ยเด้อเนี่ย เกาะตรงคอมันเลยเนี่ยนี่นี่ ปั๊บ นี่เกาะขึ้นมาปั๊บนี่ นี่พี่น้องเรียบร้อยนี่เด้อนี่ ไม่ต้องเกาะยากครับพี่น้องเนี่ยเกาะจิ้งหรีดเนาะ อ่ะมาลุ้นมาเชียร์กันพี่น้อง หลังแรกครับพี่น้องมันมันเด้อมันมันเด้อมันมัน วิธีปักก็เหมือนกับเหยื่อทั่วๆไปพี่น้อง ให้มันเลียๆนิดหน่อย ให้มันเล่นน้ำติ้งนังติ้งนังติ้งนังจะหน่อยพี่น้องเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อย เอามัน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  พี่น้องพี่น้องลางแรกพี่น้อง เพิ่งใส่เบ็ดได้สองลางพี่น้องนี่นี่มาดูนี่ คือติงยุบยุบยุบเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งดูอยู่บ่นอบัดนี้นอ อยู่บ่นออยู่บ่นอพี่น้อง นี่ไงพี่น้องหนึ่งแต้ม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 พี่น้อง หลังแรกเลยพี่น้องเอ้ยหมานใช่ไหมหมานหมานหมานหลังแรกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยหมานหมานเด้อนี่ มันมันเด้อมาลุ้นมาเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ เอา วันนี้เหยื่อจิ้งหรีดมันมัน เพื่อนพี่น้อง วิธีเกาะเหยื่อจิ้งหรีดเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับขั้นตอนคือแบบนี้เด้อนี่ เขาเกาะแค่คอมันพี่น้องเนี่ย คล้องเข้าไปในคอ นะครับพี่น้อง คล้องแบบนี้เด้อ ไม่ต้องเข้าไปลึกครับนี่นี่พี่น้องเนี่ย แบบนี้พอนี่เด้อ เอา แล้วก็ใส่ไปเลย อ่าพี่น้อง มานี่เป็นตะคือเท็ดอ้อ เป็นตะคือเทนอ ไปลงไปโอ้ย พี่น้อง อึ๊บ อืม มานเด้อมานเด้อ โอ้ย เลยจำรีบเลย อ่า อยู่เด้อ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  มันมานเด้อมันมานเด้อ อ่า โอ้ยางพี่น้องเอ้ย เสียดาย สุดจ้อย อ้าย ไม่ยังจ้อย น้องเอ้ย คิดคุยกับบ่ได้จ้อย พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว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 พี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วนี่ไง มันมันหนึ่งแต้มพี่น้อง หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มมันมันนี่มัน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  เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วมันเด้อมันเด้อมันเด้อมันมัน แต้มที่สามมาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย ดูนี่ ตัวใหญ่มากเลย <laughs> แต้มที่สามมาแล้ว น้อยใหญ่กับปลาแล้วพี่น้องเนาะมันมันมัน แต้มที่สี่มาแล้วพี่น้องเอ๋ย ปลายังนอ ปลาอะไรเอ่ย ปลาช่อนน้อย อุ้ย ตัวพอดีกินพี่น้องนี่ไง ใส่โป้มือใส่โป้มือ <laughs> มานมานมาน